สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ เช่นเคยค่ะอ่าคราวนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันต่อคราวที่แล้วนะคะ
โอ้
เราอยู่กันในเรื่องของประโยคใช่ไหมคะอ่าจากคราวที่แล้วนะคะ คุณครูดานะคะ ให้การบ้านในสมุดไปใช่ไหมคะนักเรียน
เขียน
จากคราวที่แล้วนะคะ คุณครูดานะคะได้ให้การบ้านนะคะ ลงในสมุดไว้ใช่ไหมลูก ให้นักเรียนหยิบการบ้านขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเฉลยพร้อมๆกันสิคะ ดูซิว่าเราถูกกันหรือเปล่านะคะ จากการบ้านที่ได้ให้ไปคราวที่แล้วนะคะอ่าหยิบเลยค่ะ ให้เวลานักเรียนนะคะ ไปหยิบสมุดได้เลยค่ะ
หยิบแล้วครับ
อ่านักเรียนหยิบแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันข้อแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ แป๊บนึงครูดาเปิดใน Word แป๊บนึงนะลูกกู้นะคะ เดี๋ยวเปิดเปิดแป๊บนึงนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอบทครูดาหรือยังเอ่ย เห็นยังคะ
ยังครับ
อ่า เห็นแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะครูดาขอให้เป็นสั้นๆก็ได้ค่ะ อ่ะสั้นๆ อ่านโจทย์ข้อหนึ่งให้ครูดาฟังหน่อยค่ะ
ผมยังไม่เห็นเลยครับ
ข้อหนึ่งที่การบ้านคราวที่แล้วที่ครูดาให้ไปอ่ะลูก ฉันขออะไรนะคะ เจอยังลูก
เจอแล้วครับ
อ่ะ ข้อหนึ่งอะไรคะ
นักเรียนครับ
ฉันขออะไร อ่ะ อ่านโจทย์ค่ะ
นักเรียนขอกระดาษวาดเขียนครับ
ประธานคือนักเรียนนะคะ กริยาคือคำว่า ขอ
ขอ
อ่า มีกรรมไหมคะ ข้อนี้มีกรรมไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ
กรรมคืออะไรลูก
กระดาษ
กระดาษ
กระดาษ ถูกต้องค่ะ มีส่วนขยายกริยาไหมลูก
มีครับ
เฮ้ยส่วนขยายกริยานะ
มี
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ให้นักเรียนขีดแดดไว้ได้เลยค่ะ ส่วนขยายกรรมคืออะไรคะ
วาดเขียนครับ
อ่าวาดเขียนนะคะ
วาดเขียน
ก็คือกระดาษ กระดาษอะไร กระดาษวาดเขียนนะคะ กิตเมธ
ยูโร
ครูดาอยู่ทางนี้ลูก หนูหันหาใคร
ผมจะขายยูโร
อ่า ครูดาอยู่ทางนี้ลูกเอ้ย ข้อต่อไปข้อที่สองค่ะ ครูดาขอชยานันท์อ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ปาร์ตี้เล่นดนตรีเพราะมาก
อ่า ปาร์ตี้เล่นดนตรีเพราะมากนะคะ ประธานคืออะไรคะลูกพิญญาพัฒน์ ประธานคือใครคะ
ปาร์ตี้
อ่าประธานคือปาร์ตี้มีขยายประธานไหมลูกมีไหมคะ มีไหมหรือไม่มี มีไหมคะแท็ก
มีครับ
แท็กมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ค่ะไม่มีขีดแดดไว้คราวนี้กริยาคือคำว่าอะไรคะ
เล่น
เล่นถูกต้องกริยาคือคำว่าเล่นอ่าต่อไป
เล่น
กรรมคืออะไรลูก
ดนตรีค่ะ
ดนตรีถูกต้องค่ะอ่าคราวนี้มีส่วนขยายกรรมไหมคะ มีส่วนขยายกรรมไหมคะ
มีค่ะ
ส่วนขยายกรรมคือคำว่าอะไรลูก
เพราะมาก
มากครับ
อ่าเพราะมากนั่นคือส่วนขยายกรรมนะคะ อ่าส่วนขยายกรรมนะคะ อ่า ขยายกรรมนะคะ ต่อไปต่อไปนะลูกข้อสามข้อสามนะคะครูดาขอให้ อ่ากิตเมธนะคะอ่านโจทย์ให้ฟังหน่อยลูก
แม่ค้าผลไม้กำลังทอนเงิน
อ่าแม่คะผลไม้กำลังทอนเงินอ่าชนิดาภาประธานคือใครคะชนิดาภาประธานคือใครลูก
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้าถูกต้องนะคะแฟงแฟง มีขยายประธานไหมคะข้อนี้
ไม่มีครับ
ทำไมถึงไม่มีครับในเมื่อบอกว่าแม่ค้าแม่ค้าอะไรครับ มีไหม
มีครับ
เออคือแม่ค้าอะไรลูก ส่วนขยายประธานคืออะไรคะ
แม่ค้าผลไม้ครับ ผลไม้ค่ะ
ผลไม้ถูกต้องลูกประธานคือแม่ค้าขยายประธานคือผลไม้นะคะกริยากริยาคืออะไรอมรวรรณตอบหน่อย กริยาคืออะไร
กำลัง
กำลังถูกต้องค่ะกริยานะคะเอ้ยไม่ใช่สิกริยาคือทอน อ่ากริยาคือทอนขยายกริยาคือกำลังลูก กริยาคือทอนนะคะ อาการก็คือทอนเงินนั่นแหละ อ่าขยายกริยาก็คือคำว่า กำลังนะลูก อ่ากรรมคือใครคะ กรรมคือใคร ใครตอบได้มั้งเอ่ย
คือเงินครับ เงินค่ะ
เงินถูกต้องค่ะอ่ากรรมคือเงินนะคะลูกต่อไปข้อสี่ค่ะข้อสี่ไหนไม่เปิดกล้องเลยพลอยคะพลอยอ่านโจทย์ข้อสี่ให้คุณครูดาฟังหน่อยค่ะ
หนูนาชอบดื่มนมรสจืด
อ่าหนูนาชอบดื่มนมรสจืด มัสสิการคะ ประธานคือใครคะลูก
หนูนาค่ะ
หนูนาเก่งมากค่ะที่รักค่ะหนูนา ต่อไป ต่อไป กริยาคืออะไร โห ง่ายมากๆเลย คืออะไรคะ
ดื่มค่ะชอบครับ
ดื่มถูกต้องค่ะ ดื่มนะคะ คือกริยา ขยายกริยาคือเป็นยังไง
ชอบครับ
ชอบ ถูกต้องค่ะลูกขาชอบ ต่อไป กรรมคืออะไรคะ กรรมคืออะไร
นมค่ะ นม นม
นม ถูกต้องค่ะ นม อ่ะ ขยายกรรมคืออะไรคะ นมเป็นยังไง
รสจืดค่ะ
รสจืดครับ
รสจืด เก่งมากค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อห้าไป อ่านให้ครูดาหน่อยค่ะ
ฉันนั่งเรือ เรือด่วน เรือด่วนกลับบ้านอ่ะ
ถูกต้องค่ะ ฉันนั่งเรือด่วนกลับบ้าน ประธานคือใครคะ
ฉันครับฉันค่ะฉัน
อ่าประธานคือฉันนะคะ ต่อไปกริยาคืออะไรลูก
นั่ง
นั่ง ถูกต้องค่ะ
นั่งครับ
กริยาคือนั่ง คราวนี้ อ่ะ นั่ง นั่งคืออะไร เอ๊ะขยายกริยาคืออะไร
นั่งเรือด่วน เรือครับ
เอ้ย ขยายกริยาก่อนลูก
เรือ
ขยายกริยา นั่งอะไร นั่งกลับบ้าน อืม คำว่ากลับบ้านนะคะ คือขยายกริยา คราวนี้กรรมคืออะไรลูก กรรมคือ
เรือครับ
กรรมคือเรือ ถูกต้องค่ะ ขยายกรรมคือเรือเป็นยังไง
ด่วน ด่วนค่ะ
อ่า
ด่วนครับ
เรือด่วน ถูกต้องค่ะ อ่า เก่งมากๆค่ะ จากคราวที่แล้วใช่ไหม อ่า เราจบกันนะคะ ในเรื่องของนะคะลูก เรื่องของประโยคไว้นะคะ จบแล้วสำหรับบทเรื่องประโยคนะคะ เราก็จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หยิบพาทีขึ้นมาค่ะลูก ให้นักเรียนนะคะ หยิบพาทีขึ้นมาค่ะ หยิบพาทีมาแล้วนะคะ ลูกขา อ่า ปห้าแล้วนะคะ อ่า เปิดมาหน้าแรกค่ะ บทแรกคือบทอะไรคะลูก บทแรกคือบทอะไรคะ อ่า ช่วยกันตอบหน่อยค่ะ เปิดไมค์ตอบได้ลูก
ครอบครัวพอเพียงค่ะ
ถูกต้องนะคะ ครอบครัวพอเพียง อ่ะ เดี๋ยวครูดาจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ คนที่รู้จักพอ เป็นสุขหนอ ไร้ปัญหา ใช้ชีวิตตามธรรมดา ยึดปรัชญาความพอเพียง บทนี้แทรกความคิด ตั้งเข็มทิศไว้ให้เที่ยง แผนภาพไม่เอนเอียง เพื่อร้อยเรียงสิ่งควรทำ ฝึกอ่านจับใจความพร้อมคิดตามและจดจำ ความคิดลิขิตคำผ่านการพูดและการเขียนนะคะ อ่า คราวนี้ค่ะนักเรียนเรามาดูนะคะ หน้าแรกค่ะลูก หน้าแรกนะคะ หน้าแรกนะคะลูกก็คือ อ่า เดี๋ยวคุณครูดานะคะ จะให้นักเรียนนะคะ อ่านทีละคน ไม่ต้องกลัวลูกการอ่านไม่ได้น่ากลัวเลย อ่ะ ใครอยากอ่านคนแรกคะ ยกมือเลยค่ะ อ่า ติ๊ดค่ะ เก่งมากค่ะ
สุดาครับเปิดหน้าที่เท่าไหร่
บทแรกเลยครับลูกหน้าสามครับ บทแรกครับ หน้าสามครับ
อ่านเลยใช่ไหมคะ
อ่านเลยค่ะ ย่อหน้าหนึ่งเดี๋ยวครูดาจะบอกว่าพอตอนไหนนะคะ อ่านเลยค่ะ ปิ้นปิ้น
ปิ๊นปิ๊นเสียงแตรรถยนต์ดังที่หน้าบ้าน เมฆและฝนสองพี่น้องรีบวิ่งไปช่วยกันเปิดประตูบ้านให้พ่อ พ่อบอกว่า กลับช้าเพราะไปเติมน้ำมันและสูบหล่อยางเตรียมไว้สำหรับการเดินทางไปพักผ่อนวันพรุ่งนี้ เมฆและฝนเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าเสื้อผ้าและของใช้ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนแม่ก็เตรียมหมักหมูหมักไก่เอาไว้ไปทำอาหารที่บ้านป้านิด วันรุ่งขึ้นทุกคนตื่นแต่เช้าเมื่อจัดของขึ้นรถรถแล้วพ่อก็ขับรถพาเมฆและฝนมุ่งหน้าไปบ้านป้านิด พี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่องซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ พ่อต้องขับรถเข้าไปตามถนนเล็กของหมู่บ้าน แม่บอกว่าบ้านของป้านิดอยู่ใกล้เชิงเขา มีบริเวณกว้างขวางมาก ป้านิดกับลุงวิทย์
ลุงวินลูกลุงวิน
ตั้งใจจะปลูก ลุงวินตั้งใจจะปลูกบ้านที่เป็นที่พักผ่อนหลังเกษี
เกษียณ เกษียณ
หลังเกษียณอายุราชการ ลุงวินเลือกปลูกตัวบ้านอยู่บนเนิน แม่เล่าถึงบ้านป้านิดและลุงวิทย์ลุงวินว่า
ลุงวิน
ลุงวินให้ฟังมีอะไรน่าสนใจแตกต่างกับบ้านในเมือง
บ้าง
บ้าง เมฆและฝนฟังแล้วตื่นเต้น อยากให้ถึงเร็วๆ
พอค่ะอ่ะพอค่ะ
พ่อบอกว่า
โอเค นักเรียนคนไหนที่อ่านนะคะ เดี๋ยวครูดาจะเช็คคะแนนความร่วมมือให้นะคะ ความตั้งใจเรียนให้นะคะ ก็คือร่วมกันนั่นแหละค่ะ ร่วมกันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ มีใครอยากอ่านอีกไหมคะ อ่า มัสสิการค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็อ่านต่อกัน มัสสิการค่ะ
ปีนปีนเสียงแตรรถยนต์
อ่าอ่าอ่า มัสสิการ หนูอ่านต่อจากเพื่อนเลยสิลูก อ่า
โอเคค่ะ
พ่อบอกว่า
พ่อบอกว่าใจเย็นๆลูก เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว เมฆอยากขี่จักรยานเล่นครับ เมฆบอกและบอกด่วน ความดี
บอกด้วยความดีใจ
บอกด้วยความดีใจ ฝนไปด้วยขี่จักรยานดูรอบๆบ้านเลยนะ ฝนรีบบอกแม่กับป้านิดจะทำอาหารกลางวันอร่อยๆให้ทานกันนะ แม่หันมาบอกลูกๆพ่อ
พอค่ะพอค่ะ คนต่อไป อ่ะ ชนิดาภาก่อนค่ะ อ่ะ ให้ผู้หญิงก่อนนะคะ ชนิดาภา พ่อบอกว่า
พ่อบอกว่าขอพักสักหน่อยนะ ขับรถมาหลายชั่วโมง รู้สึกเมื่อย ทุกคนเห็นด้วย เพื่อให้พ่อ
เพื่อให้พ่อออมแรง
ออมแรง เอาไว้ขับรถกลับ เมื่อถึงบ้านของลุงวินกับป้านิด ทั้งเมฆและฝนตื่นตาตื่นใจกับสีสันของดอกไม้นานาชนิดที่อยู่รอบบ้านบนเนิน มีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ทั่วบริเวณบ้าน ได้ยินเสียงนกร้องสลับกัน เสียงไก่ขัน เมฆและฝนขี่จักรยานดูรอบๆบริเวณบ้านอย่างสนุกสนาน
พอค่ะ คนต่อไปคุณดาอาเห็นสั้นๆค่ะ สั้นๆก่อน อ่ะ สั้นๆก่อนค่ะ
อาหารกลางวันวันนี้ ป้านิดให้ลุงสนคนสวนไปเก็บมะละกอ พริกขี้หนู มะนาว ถั่วฝักยาว และมะเขือเทศ มาจากสวนหลังบ้าน เพื่อทำส้มตำ กล้วยน้ำว้าที่สุกคาต้น ป้านิดก็เอามาทำกล้วยบวชชี แม่ทำไก่ทอด หมูทอดที่เตรียมมาจากบ้าน ทุกคนรับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย
อ่า พอค่ะ ต่อไปค่ะ คุณดาเห็น เดี๋ยวคนนี้ใครนะ แป๊กค่ะ อ่า ไม่ต้องกลัวนะลูก อ่านผิดอ่านถูกเราช่วยกันค่ะ ต่อเลยค่ะ
ตอนบ่ายบ่ายแดดลมแล้ว แดดร่มแล้ว เมฆกับฝน ไปชวนกันเก็บดอกอัญชัน มาให้ป้าหน่อยนะ ป้านิดบอกหลาน คุณป้าจะเอามาทำอะไรหรือคะ ฝนสงสัย เย็นนี้ป้าจะทำไข่เจียวดอกอัญชันให้ทาน ป้านิดบอก เมฆไม่เคยทานเลยครับ เคยเคยแต่ทานไข่เจียวหมูสับ เมฆพูด ป้านิดปลูกดอกไม้ ต้นไม้ไว้เยอะแยะ
ล้วนแต่เป็นพืชสมุนไพร
ล้วนแต่เป็นพืชสมุนไพร ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แม่อธิบายเย็นนี้
พอค่ะ พอค่ะ มีใครอยากอ่านอีกไหมคะ อ่า มิมี่ค่ะ เดี๋ยวให้มิมี่ก่อนนะคะ อ่า เย็นนี้ป้าจะเก็บใบขี้เหล็ก
เย็นนี้ป้าจะเก็บใบขี้เหล็กอ่อนๆมาแกงให้ผู้ใหญ่ส่วนเด็กๆ ก็ให้ป้าแช่มไปเก็บไข่ในเล้าเอามาทำไข่เจียวดอกอัญชันไงล่ะจ๊ะ แถมยังมีฟักทองแกงบวบเป็นของหวานอีกด้วย ป้านิดพูด เด็กๆตาลุกวาว ดีใจจะดีใจที่ได้รับประทานอาหารเย็นอร่อยอีกแล้วล้วนแต่เป็นของที่ไม่ต้องซื้อ สวนครัวของป้านิดมีทุกอย่างที่เก็บมารับประทานได้
พอค่ะ ต่อไปชยานันท์ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปภูวเดชรอนะคะ เตรียมตัวครับลูก
หลังจากนอนเล่นพักผ่อนแล้ว ตอนบ่ายๆแดดอ่อนๆ ป้านิดพาแม่เดินดูรอบบริเวณบ้านที่ปลูกต้นไม้เอาไว้ มีต้นสะเดา ต้นขี้เหล็ก ส่วนดอกไม้กลิ่นหอมก็มีหลายชนิด เช่น ดอกแก้ว ดอกปีบ ดอกกรรณิกา มีทั้งผลไม้ที่เก็บกินได้ตลอด เช่น ชมพู่ ฝรั่ง ขนุน มะม่วง ที่รั้วป้านิด
ที่ริมรั้ว
ปลูกไผ่ไว้
ป้านิด
ที่ริมรั้วป้านิดปลูกไผ่ไว้กอใหญ่ รวมทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ และกล้วยหอม
พอค่ะภูวเดชต่อค่ะลูก
ส่วนลุงวินพาพ่อไปดูสระน้ำที่ขุดกักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้ง
ส่วน
ลุงวินขุดสระเอาไว้ในที่ลาดลงไป เพื่อจะให้น้ำฝนในที่สูงไหลลงได้
ไปได้
ไปได้มากๆ
ค่ะ
ทั้งพาพ่อไปดูการทำน้ำหมักชีวภาพ ลุงวินบอกพ่อ ใบไม้ต่างๆที่ตัดทิ้ง แล้วก็นำมาสับรวมกับเศษพืชผักผลไม้ใส่ลงในอ่าโอ่งใส่ลงในโอ่ง
ใส่กากน้ำตาล
ใส่กากน้ำตาลลงไป ปิดผ้าโอ่งทิ้งไว้
ปิดฝาโอ่งลูก ปิดฝาโอ่ง
ปิดฝาโอ่งทิ้งไว้ห้า
ถึงเจ็ดวัน
ถึงเจ็ดวัน ก็จะได้น้ำสีน้ำตาล ซึ่งเป็นน้ำหมักชีวภาพนำไปผสมน้ำเอาไว้รดต้นไม้หรือฉีดพ่นพืชผักได้ นอกจากนี้ยังนำไปราดตามท่อระบายน้ำหรือห้องน้ำเพื่อดับกลิ่นได้อีกด้วย
โอเค เก่งมากๆค่ะ มีใครอยากอ่านอีกไหม ยูค่ะ คุณนายเห็นยู อ่ะ ยูมา อ่า
เมฆและฝนชวนกันไปหาป้าแช้ม
แช่มลูกป้าแช่ม
ให้ แช่มให้พาไปเก็บไข่ในเล้าไก่ ป้าแช่มเล่าว่าหนูมันแกว ลูกสาววัยห้าขวบของป้า มีหน้าที่มาเปิดเล้าไก่ในตอนเช้า และต้อนแม่ไก่เข้าเล้าในตอนเย็นทั้งช่วยป้าแช่มเก็บไข่ไก่ไปให้ป้านิดทุกวัน ป้านิดก็จะให้รางวัลหนูมันแกวเป็นรายเดือนเพื่อเก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็น พี่เมฆฝนอยากมาเที่ยวบ้านป้านิดอีกจังเลยสนุกดีนะ ฝนพูดเหมือนจะทายใจพี่ชาย พี่ก็เหมือนกัน อยากมาอีก วันหยุดวันไหน ที่คุณพ่อว่าง เราขอให้คุณพ่อพามาอีกนะ เมฆบอก มีของอร่อยอร่อยให้ทานตั้งเยอะ ฝนพูด
พอค่ะพอค่ะลูก
ลุงวิ
มีใครอยากอ่านอีกไหมคะ มีใครอ่านอ๋ออ่ะเห็นแล้วค่ะ น้อง เอาอ่านเลยค่ะ ปุณรณัท
ตรงไหนนะครับ
ลุงวินกับป้านิดเขายึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง หน้าหกครับ ด้านล่างเห็นไหมครับลูก เห็นไหมคะ
เห็นครับ
ครับ เปิดกล้องอ่านได้เลยค่ะ
ลุงวินกับป้านิดเข้ายึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเข้าของรัชกาลที่เก้า ไงล่ะน้อง แม่อธิบายให้ฝนฟัง ดูสิ ปลูกมันก็ทำเอง ไม่ใช่ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำด้วย หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว สักพักใหญ่ท้องฟ้ามืดครึ้ม
มืดครึ้มลูกครึ้ม
และ มืดครึ้ม และมีฝนตกมาอย่างหนัก ทำให้น้ำฝนไหลจากที่สูงลงมาที่สระน้ำ ลุงสน
ลุงสนจับปลา
จับปลา ลุงสนจับปลาที่ว่ายตามน้ำมาได้หลายตัว แม่กับป้านิดช่วยกันรองน้ำฝนใส่
แท้งน้ำ
แท็งน้ำขนาดใหญ่หลายใบเก็บเอาไว้ใช้ไว้ดื่มได้นาน
ได้นาน อ่ะ หน้าสุดท้ายค่ะ มีใครอยากอ่านไหมคะ มีใครอยากอ่านไหมอ่ะ ปูนค่ะ หน้าสุดท้ายแล้ว หน้าเจ็ด
พ่อบอกว่าพรุ่งนี้พ่อตั้งใจจะพาไปเที่ยวน้ำตกก่อนจะกลับบ้าน แต่ถ้าฝนตกหนักอย่างนี้คงต้องงด เพราะถ้าไปเที่ยวอาจจะเป็นอันตรายจากน้ำที่ไหลแรง ตามโขดหินก็มีก็มีตะไคร่น้ำทำให้ลื่นล้มได้ แม้จะหมดหวังในการไปเที่ยวน้ำตกในวันพรุ่งนี้ แต่เมฆและฝนก็มีความสุขที่ได้มาเที่ยวบ้านป้านิด และหวังว่าจะได้มาเที่ยวที่นี่อีกบ่อยๆ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้ชื่นชมกับธรรมชาติ ได้กินอาหารที่ปลอดจากสารเคมี เมฆและฝนอยากให้เพื่อนๆ มาเที่ยวชมธรรมชาติอย่างนี้บ้าง
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ช่วยครูดานะคะ อ่านพาทีให้เพื่อนๆฟังค่ะ จากบทนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมฆและฝนใช่ไหมคะ เขาได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ไปซึมซับกับธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ นักเรียนในที่นี้ค่ะ มีใครไหมคะที่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลย จะไปบ้านคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าก็ได้นะคะ มีไหมอ่ะมีพระอุวเดชไปไหนคะ
มีครับ พิจิตรครับ
เป็นยังไงบ้างคะ พิจิตรครูดายังไม่เคยไปเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศลองเล่าสั้นๆให้เพื่อนฟังสิคะ
ร้อนมากครับ
ร้อน แต่ธรรมชาติเขาอากาศดีกว่าในกรุงเทพไหม
ดีมากครับ
รถเยอะไหมครับลูก
ไม่เยอะครับ
อ๋อ ไม่เยอะ อ้าว คุณอาเห็นคนตอบ
มีแต่จักรยานครับ
อ๋อ มีที่โล่งให้เราปั่นจักรยานเต็มที่ ตะกี้คุณอาเห็นยูยกมือนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยูก่อนค่ะ เดี๋ยวมาสิการต่อนะลูก น้องยูไปเที่ยวจังหวัดไหนคะที่รู้สึกประทับใจ
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ย เชียงใหม่เป็นยังไงมั่งคะ
อากาศเย็นสบายค่ะ
ไม่ร้อนเหมือนกรุงเทพเหรอลูก
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงอีก หนูรู้สึกซึมซับบรรยากาศยังไงมั่งคะ
ก็ได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่หลายที่ค่ะ
อ๋อ ได้ขึ้นดอยไหมคะลูก ดอยไหนมั่งที่หนูประทับใจที่สุด
ขึ้นค่ะ
ดอยอินทนนท์ ดอยสุเทพ
ดอยสุเทพค่ะ
อ๋อ สวยไหมคะลูก
สวยมาก
สวยอ่า ขอบคุณนะคะ มาสิการคะ หนูไปเที่ยวที่ไหนมาคะ
เชียงรายค่ะ
โอ้โห ไปใกล้ๆกับยูหรือเปล่าเนี่ย เป็นยังไงมั่งคะที่นู่น
อากาศเย็นดีค่ะ
อากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ ธรรมชาติมากเลยไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องไปเที่ยวหรือไปหาคุณปู่คุณย่าคะ
ไปเที่ยวค่ะ แล้วก็ไปหาญาติด้วยค่ะ
อ๋อ เก่งมากๆเลยค่ะ ดีเลย มีใครอีก อยากเล่าให้เพื่อนฟังคะ เดี๋ยวก่อนนะ ตะกี้คุณดาเห็นน้องคนนี้ยกมือนานแล้ว แท็กค่ะ แท็กไปไหนคะ อ่ะ เดี๋ยวรอนะคะ มิมี่รอต่อเพื่อน
ไปนครราชสีมาค่ะ
โคราชนั่นเองใช่ไหมคะ ได้ไปไหว้ไหมลูก ได้ไปไหว้ไหมคะ ท้าวสุรนารีไหมเอ่ย
ไปค่ะ
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะที่โคราช ครูดา ครูดาแค่เคยผ่าน ครูดายังไม่เคยลงแวะเที่ยวเลย บรรยากาศเป็นไงคะ
ร้อนๆค่ะ แต่ว่าที่เล่นเยอะมากค่ะ ไม่ค่อยมีรถ
อ๋อ อ๋อ ไม่ค่อยมีรถเหมือนในกรุงเทพ น้องไปเยี่ยมผู้ปกครอง เยี่ยมญาติหรือว่าไปเที่ยวคะ
ไปหาตาไปหายายค่ะ
อ๋อ คุณตาคุณยายอยู่ที่โคราชใช่ไหมคะ
ผมไปบ่อยเลยครับ
ก็เลยเป็นยังไง บรรยากาศน่าจะดีใช่ไหม อ่ะ ตะกี้คุณอาเห็นใครยกมืออีกคนนึง ใครยังไม่ได้พูดนะ อ๋อ มิมีก่อน มิมีก่อนค่ะ มิมีไปไหนมาคะ
หาสารคาม
มหาสารคาม เป็นไงบ้างลูก ที่นู่นเป็นยังไง
ร้อน
ร้อน หนูไปหาใครคะลูก หรือไปเที่ยว
หา
หาน้าใช่ไหมคะ บรรยากาศดีไหมคะลูก
หาปู่ย่า
บรรยากาศดีไหมคะ
ดีอยู่ค่ะ
อ๋อ โอโอเคค่ะ ต่อไปนี่อ่า น้องปายค่ะ คนสุดท้าย
หนูไปอุบลค่ะ
อุบล โอ้โห ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลเลยอุบล เป็นยังไงบ้างคะที่อุบล
อากาศเย็นค่ะตอนกลางคืนหนาว
อากาศ อ๋อ ตอนกลางคืนหนาว อากาศเย็นสบายใช่ไหมคะ กลางคืนหนาว แล้วหนูได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญบ้างไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะ ไปเยี่ยมแค่ยายทวดค่ะ
อ๋อ ไปเยี่ยมยายทวดแต่ก็มีลานให้หนูวิ่งเล่นปั่นจักรยานได้สนุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ และเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของวิชาครูดาแล้วนะคะครูดาขอลาไปก่อนค่ะ วันนี้ไม่มีการบ้านให้นักเรียนค่ะ เพียงแต่ให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนนะคะ ในเรื่องของพาทีบทที่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เราเจอกันไหมเอ่ย
เจอ
พรุ่งนี้วันอะไรเอ่ย
ไม่
ไม่เจอเราไม่เจอนะคะ
ไม่วันพุธครับไม่ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีวัน
ค่ะ วัน พฤหัสแล้วก็ศุกร์ครับ
อ่าพฤหัสและวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ